กูไปใส่เสียงพากย์ทีหลัง
ขอบคุณครับ
ซื้อ
ต้องถ่ายยังไงถึงจะสวยพิซซ่า ร้อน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  ร้อน ไอ้คนเลว
อันนี้เรียกว่าอะไร
พริกไทยครับ
พริกไทย อันนี้
อันนี้คืออาริกาโน่
อาริกาโน่ ดูมันใส่ แล้วหล่อขึ้นมาทันทีนะครับ
สงกรานต์เล่นไหน
ยังไม่มีที่ไปเลย นี่เขามีอันนี้เขามีอันนี้น้ำจิ้มใช้มือ
ขอโทษวิถีพื้นบ้าน ตักแล้วไหมฮะ
ไม่เมื่อกี้กูตักแล้ว
ฉลาดมาก
นี่คือพิซซ่าครับผม ฮาวายเอียนครับ นี่ อิตาลีนะครับเวลาเขากินพิซซ่าเขาจะกินมันแบบนี้ ใช่ไหม อิตาลีนะครับเขาจะกินกันแบบนี้ จริงๆ อร่อยนะ ยัมมี่ ภาษาอังกฤษอร่อยพูดว่าอะไร ยัมมี่ ง่าย <coughs> แล้วคุณครู เป็นไงบ้าง อาชีพมึงโอ้ย ว่าเขาน่าจะ เนี่ย
จริงๆ
เขาน่าจะทำเป็นเหมือนพริกไทยนะ มันเลยออกมาเกือบหมด ผมกินแค่3ชิ้นเองพิซซ่ามีกี่ชิ้นเนี่ย
5น่าจะมี8นะ
พิซซ่ามี8ชิ้นใช่ไหม ผมกินไป3ชิ้นมันกินไปตั้ง5ชิ้นเนี่ย
<laughs> โอ้ช่างแม่ง หมุนแรงๆหมุนยาวๆอ่ะเนี่ย
อ๋อกูหมุนผิดด้าน เฮ้ยกูหมุนผิดด้านมาตั้งนาน
ยี่กูว่าด้านไหนก็ได้ป่าวะ
ไม่ใช่ต้องด้านนี้แหละ อ๋อเพราะว่า
แม่มึงต้องหมุนอย่างนี้เว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่างเงี้ย ราคายังไม่ได้ทำอ่ะ นี่สบายไหม ระดับเราอะ ถ้ามีแบบฟอร์มไปทำไม่สน ต้อง create เอง ต้อง create เองเท่านั้น
อันนี้
ต้องเข้มเข้ม มันเข้มไม่ได้เลยนะ ไม่เข้ม
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด แต่รู้สึกว่ากูจะผิดตลอด
อืมเหรอไม่ได้ฟัง ใช้สมาธิ
ปะการังนะครับผมนี่คือปะการังของผม โอ้ยย้อยเลยย้อยเลย ย้อยเลยครับปะการัง สงสัยผมจะใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ ดูไอ้ท็อปแม่งตั้งหน้าตั้งใจทำนะครับผม นี่คือสิ่งที่เขาวาดลงไป
เล็กเล็กเล็ก มันไม่ออกอ่ะ
แตะไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นสีของ ทะเลนะครับ โอ้โหย้อยเลยยังไม่ทันอะไรย้อยเลย
ใส่น้ำเยอะดิ
โอ้ย โอ้ย เจอไอ้ก๊อฟนินทา เนี่ยเอาอีกแล้วมึงอะ เดี๋ยวนี้ยังได้สอน อะไรวะพิเศษไหม
สอนอยู่
จริงเหรอ เป็นไงบ้างเด็กนักเรียนมีเยอะไหมที่เรียน
หนึ่งคน
หนึ่งคนเหรอ
สอนหนึ่งคน
ทำไมไม่สอนเยอะ
เพราะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง
ๆไม่มีใครเรียนด้วย
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง
<laughs> นี่คือปลาวาฬของผมนะครับ แล้วผมก็จะทำ ครีบอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตรงนี้ชื่อ นี่ไงครีบของปลาวาฬ และนี่คือปลาวาฬของผมนะครับ นี่ครับที่แบบผมร่างเอาไว้นะครับผมเหมือนกันไหมหน้าตา เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมนี่คือปลาวาฬ ในแบบ และนี่คือปลาวาฬที่ผมวาดออกมานะครับผม สวยไหมล่ะ วิชาศิลปะผมนะครับได้เกรด 4 นะครับไม่อยากจะโม้เลย